ใช่ไหม
ไม่ใช่
สวัสดีครับ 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 เอาไว้ดี สวัสดีครับ
finale เลยนะ
คืออะไรวะ
คนสุดท้าย
อ๋อคนสุดท้ายเหรอไม่ยังมีอยู่ Happy Birthday ครับ ไป
หล่อไหมเนี่ยจริงเอ้ยพรุ่งนี้มีอัดรายการอะไร
เยอะเยอะไปเยอะไป ฮะ ด่วน
ด่วน
อ่ะ
ด่วนอีกแล้วไป
กี่โมง
อ้าวเพิ่ง
สายเนี่ย เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่งนะแกมมี่
โอ้โห
ไม่ต้องมาหรอกเช้าทำงานไป
เพิ่มเหรอ
มาได้ งาน
อ๋อเก้าโมงครึ่ง
งานปล่อยให้มันทำตัวเอง ปล่อยให้งานทำตัวเอง เก้าครึ่งกี่ เก้าครึ่งแล้วเสร็จกี่โมงครับ
เก้าครึ่ง ไม่รู้อะ
แต่ไม่มีซ้อมใช่ปะ
ไม่ซ้อม
อยากอยู่ดึกอ่ะ
ซ้อมรอกันเลย
กลับมาเร็วแล้วไม่ชินฮะ
บ๊ายบายนะคะ
หนูไปไปนะ
พรุ่งนี้ไปดูละคร
ดูด้วยกันไหมคะ
ไม่
เมื่อไหร่ทีวีจะเลิกช้ำสักที
ไม่เห็นมีดูด้วยกันเลย พี่กัน
ดูด้วยกันก็ทีวีก็ไม่ขึ้นดีเลย
ไม่ทุกวัน
เดี๋ยวพวกทีวีมาคนละเครื่อง
ก็เปิดทุกคนไง
ทุกวันนี้ก็ดูด้วยกัน <laughs> ก็ขึ้น
กำลังสู้กันอยู่ว่าอยากชวนไปอัมพวา
ถ้าเตะสวยอะวันเนี้ย
โอ้ยจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย จริงดิ
แล้วรอเขาอนุมัติอยู่ไง ฝ่ายการตลาดอนุมัติอยู่
แต่เราเราอนุมัติแล้วนะ
บอกว่า บอกเขาแล้ว
เราอนุมัติแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันว่ามี
นั่นแหละสิ
แน่นเอียดไปหมด
คนมันฮ้อนเนาะ
ไปแล้วครับเจอกันทุกคนบ๊ายบาย
บาย
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายดี
เก้าโมงครึ่งเลยเหรอ
ถ้าเตะสวยอ่ะ
โห
อืมมีหน้าด้วย
ทั้งเตะทั้งต่อยอ่ะ
แก
ครบหมด
ขับช้าๆนะ
หายเหนื่อยหายเหนื่อย
เดี๋ยววิ่งลง
บ๊ายบาย
สบายไม่สบาย
บายบายค่ะ
ลองป่วยครับ ได้